ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้ทำ พาสต้าแบบไม่ต้องต้มก่อนเนาะ เราไปดูกันค่ะ พาสต้ากับไก่อบเนาะ ไก่อบก็แบบปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ในหม้ออบลมร้อน อุ๊ย ขอโทษค่ะ มาถึงหม้อนี้ทีไรลืมทุกที หม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ จากนั้นก็มี เครื่องปรุงก็มีหอม มีพริกสีสันสดใสนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนิดหน่อย จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันลงไปเนาะ เอา หอมลงไปผัดก่อนค่ะ หอมกับพริกเนาะ ลงไปผัดก่อน ค่ะ ผัดให้หอมเลย งั้นเราก็จะใส่พริกค่ะ สีสันสดใส ก็ใส่ไปพร้อมมะเขือเทศเนาะ ค่ะ จากนั้นก็ผัดให้พอสลดเนาะ จากนั้นเราจะใส่แม็กจี้ที่เป็นซอสปรุงรสของอาหรับนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ครีมชีสค่ะ ใส่ tomato paste ค่ะ อันนี้เป็นซอสโหระพาค่ะ ใส่ลงไปด้วย เขาจะออกรสชาติแบบเผ็ดๆหน่อยเนาะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือเมื่อกี้เราใส่พริกไทยลงไปด้วยนะ ค่ะ อันนี้ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะใส่มักกะโรนีลงไปผัดให้คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่นมเนาะ ใส่นมลงไปเลย ค่ะ เราจะต้มเขาด้วยนมค่ะ ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนึง แบบเหมือนไม่ให้เขาติดกันนะคะ จากนั้นเราก็คอยคนไปเรื่อยๆ ก็ไม่ให้เขาติดกันเนาะ ก็จนกว่ามักกะโรนีเขาจะแบบสุกนะคะ แต่เวลา turn out มาอร่อยนะ อร่อยนะ แบบเหมือนไม่เหนียว ไม่มีแบบเป็นยาง เป็น starch เอ่อ corn starch อะไรแบบนั้นเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นมันฝรั่งกับแครอทต้มค่ะ เราก็จะใส่ลงไปด้วยเลย จากนั้นเราก็จะต้มรอให้เป็นมักกะโรนีให้เขาสุกเนาะ ค่ะ อันนี้ก็สุกแล้วก็ได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เราจะใส่ชีสเป็นมอนตาเรลล่าชีสหรืออะไรก็แล้วแต่เราเนาะ แต่อันนี้เราจะใส่ฮาลูมิชีสค่ะ รสชาติก็โอเคค่ะ แบบเหมือนอร่อยค่ะ อร่อย อันนี้ฮาลูมิชีส เอ่อ เขาจะใส่ with เอ่อ พริกไทยดำค่ะ โรยพาสลีย์ลงไปเนาะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น basil ค่ะ กลิ่นหอมมากเลยอะตอนนี้ ตอนนี้เราจัดจานตักเสิร์ฟค่ะ ไก่เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆเนาะ หั่นเป็นชิ้นแบบประมาณนี้ค่ะ แล้วก็วางไปบนหน้าเลยค่ะ ค่ะ จัดเสิร์ฟอร่อยมากเลยค่ะ ลองดูนะคะเพื่อนๆ โรยพาสลีย์อีกนิดนึงค่ะนี่
ค่ะ Thanks for watching ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย